ฮัลโหลยูฮูสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ KanaKiss คะน้ากลับมาแล้ว คราวนี้กลับมาแล้วจริงๆ ไม่จริงนางๆตังนิงชะเอิงเอิงเอยนะคะ คะน้าต้องขอกราบขอประทานโทษทุกๆ คนเป็นอย่างสูงเลยค่ะ ที่ก่อนหน้านี้นะคะคะน้าเนี่ยเคยบอกว่าจะกลับมาลงคลิป แต่ตัวคะน้าเองเนี่ยก็ได้ทำการหายวับเข้ากลีบเมฆไปเลยนะ ก็คือมันมีเรื่องมีราวต่างๆ มี story สตอใจอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็คือเป็นช่วงที่คะน้าเนี่ยว้าวุ่นกับชีวิตมากๆเลย แต่ว่าตอนนี้ทุกอย่างโอเคลงตัวแล้วนะคะคะน้าก็เลยจะกลับมาลงคลิปเหมือนเดิมแล้วจ้า และสำหรับคลิปนี้คะน้าก็จะมารีวิวฟริงฟงฟริงฟงฟริง LOL Surprise Bubble Surprise คะน้าก็มีด้วยกันทั้งหมดสามลูกกรี๊ดคิดถึงจังเลยคะน้าเนี่ยคิดถึง LOL Surprise มากๆเลยนะคะทุกคนคิดถึงมากที่สุด ถ้าใครเนี่ยที่ติดตามคะน้ามานานจะรู้เลยนะคะว่าคะน้าเนี่ยชอบรีวิว LOL Surprise มากๆ และคะน้าก็เชื่อว่ามีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หลายๆ คนเนี่ยคิดถึง LOL Surprise เหมือนคะน้าเลยใช่ไหมล่ะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะน้าไปดูรีวิวมาจากช่องอื่นๆนะคะ น่ารักมากกอไก่ล้านตัวเลย เขาเนี่ยก็จะมี bubble บับใจ ถ้าเราใส่น้ำลงไปแล้วเนี่ยเขาก็จะปุ๊บปุ๊บปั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 ๊บบรุมกลายเป็นตุ๊กตาเซอร์ไพรส์ค่ะ น่ารักฝุดๆ ถ้าใครคิดถึง LOL Surprise หรือว่าคิดถึงคะน้าแล้วก็ห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดเลยนะ และก่อนที่เราจะไปแกะกันนั้นคะน้าขอกำลังใจจากทุกๆ คนหน่อยนะคะ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe ให้คะน้าด้วยนะคะ เพราะว่าทุกๆการไลค์ทุกๆการแชร์ ทุกๆการกด Subscribe และทุกๆคอมเมนต์เนี่ยมีค่ากับคะน้ามากๆเลยค่ะ เป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ของคะน้าเลยนะ ถ้าไม่มีทุกๆคนเนี่ยก็จะไม่มีKanaKiss ในวันนี้ค่ะ รักทุกคนมากๆเลยนะ ถ้าพร้อมแล้วไปแกะกันเลย มาเริ่มที่ลูกแรกกันเลย นี่แน่อู้สีสันสวยงามมากๆ น่ารักเหมือนเดิมเลยนะเนี่ย เขาจะมีขั้นตอนบอกด้วยนะคะหนึ่ง สอง สามก็ให้เราเนี่ยเล่นตามนี้เลย แต่ก่อนอื่นเราจะต้องมารูดซิปกันก่อนเอามารูดกัน ปู อุ๊ยขาด ต้องแงะจากตูดแล้วนะ เออ เอาพังพังหมด เอออู้ไข่สีทอง มารูดซิปเหมือนเดิมค่ะ รูดแล้วมันเปื่อยทุกคน <laughs> ฟืบเย่ พอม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 พอ วันนี้ทุลักทุเลมากเลยนะ แกะออกแล้ววู้นี่ไงทุกคน น่ารักฟุดฟุดอึ๊บเออ หัวใจที่แตกสลาย นี่มันคนอกหักนี่นา <laughs> แกะออกมาแล้วก็จะได้แบบนี้ และกระดาษเมื่อกี้นะคะ เขาก็จะบอกขั้นตอนการเล่นค่ะ บอกอย่างละเอียดเลยนะ ตามนี้เลยจ้า งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาแกะหัวใจที่แตกสลายนี้ลงไปในไข่กันค่ะ เริ่มจากหัวใจข้างนี้ก่อนนะคะ มันจะเป็นผงๆค่ะนี้ อ๋อ นี่ไง อุ้ย เปิดจุกแล้วก็เทลงไป แล้วก็มาแกะหัวใจอีกข้างหนึ่งค่ะ อ่ะ อุ้ย เอาออกสิ glitter รูปหัวใจ วิงวับจับฉ่ายมากสวย เรียราดเต็มโต๊ะเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องมาเติมน้ำกันค่ะ แล้วก่อนที่จะเติมน้ำนั้นคะน้าก็เอาถาดมานะคะ เพื่อรองเขาค่ะ น้ำมันจะได้ไม่แบบว่ากระจายเต็มโต๊ะนะคะทุกคน ว้ายตื่นเต้นอ่ะ <laughs> คะน้าก็จะเติมน้ำลงไปเลย ว้ายหกดีนะเอาถาดมารอง มาเทลงไปค่ะ ว้ายน้ำสีม่วง สวยเวอร์ นี่ค่ะทุกคน สวยมาก อือโอ้นี่ไงน้ำไหลเข้าไปแล้ว เอาไงดีทุกคน เออยังไงต่ออุ้ย ไหนบอกว่าดูรีวิวมาแล้วไง แล้วทำไมเปิดไม่เป็นล่ะ บอกตรงๆนะคะว่าลืมค่ะ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน
A few moments later.
มาแล้วค่ะทุกคน ฟองมาแล้ว คือเมื่อกี้นะคะคะน้ากำลังวิ่งไปหยิบมือถือ ปรากฏว่ามาอีกที ฟองฟูแล้วค่ะ มันค่อยๆฟูขึ้นมา ก็ต้องรอนะคะ รอให้เขาเนี่ยฟูก่อน เฮ้ย มันหยุดฟูแล้วเหรอ อึ๊บแล้วคือแบบเปิดยากมากเวอร์ หรือว่าเราเปิดไม่เป็นอะอ้า อ๋อ มันต้องแงะออก ดูน้ำ นี่คือชาไทย ใครอยากกินมั่งคะ <laughs> แกขนาดต้องใช้ตัวช่วยแล้วค่ะทุกคน ปิ้ง ลองเอามาแงะนะ ว้าย หายไปแล้วปะโถปะตัง เย้ <laughs> คะน้าทำลูกน้อยตกพื้นค่ะทุกคนโถ น่าสงสารน่ะ นี่นะลูกน้อยกลอยใจของแม่ แม่ขอโทษนะลูกที่ทำลูกร่วงไป ชุลมุนวุ่นวายเวอร์ ลูกน้อยคนแรกของคะน้านะคะ ว้าว ผมของเขาเป็น glitter สีชมพู วิงวับมากลูก คือทำไมตัวกับขาไม่เหมือนกันนะสีอะหรือว่ามันเปลี่ยนสีตามอุณหภูมิอ่ะเดี๋ยวเอาลูกน้อยวางไว้ในชาไทยก่อน เดี๋ยวมาดูในไข่นะคะว่ามีอะไรอีกบ้าง อ๋อ ขวดนม แกะดูซิ อุ้ยสีสวย ปิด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 แล้วก็มี ที่คาดผมขนนก แล้วนี่คืออะไร <laughs> น่าจะเป็นอะไรที่เขาใส่ให้มัน bubble แน่เลยเนาะ และอันนี้เป็นชุดนะคะเออว้าว ใช่เลย ชุดของลูกสาว เอ้า ยังไม่หมด ลืม นี่นะคะก็จะมีรองเท้าอีกหนึ่งคู่ และสุดท้ายก็จะเป็น bike collection ค่ะ เดี๋ยวเรามาแต่งตัวให้ลูกสาวก่อนค่ะ ใส่เสื้อก่อนนะ เราจะได้เห็นนะคะว่าชุดเต็มของเขาเนี่ยเป็นแบบไหน แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าเขาชื่ออะไรค่ะ แทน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  น่ารักฟุดฟุดดูสิคะทุกคน มาในทีมสีม่วงค่ะ glitter วิบวับว้ายลูกสาวทำไมแต่งตัวแบบนี้ นี่แน่แม่ต้องตีก้นหน่อย <laughs> และจากใบนี้ชื่อของเขาก็คือ Fancy Feet ค่ะ สำเนียงฝรั่งก็จะประมาณ Fancy Feet และเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าลูกสาวคนนี้เนี่ยจะสามารถเปลี่ยนสีได้หรือเปล่า เริ่มจากเทน้ำอุ่นลงไป ฟู มาลูกจ๋าลองแช่ในน้ำอุ่นสิเปลี่ยนสีไหม นี่แน่ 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 แต่คะน้ารู้สึกว่าขาของเขาเนี่ยจะเป็นสีเข้มมากๆเลยนะคะทุกคน สีของเขาเปลี่ยนไหมคะ เอิมดูไม่ออกเลยอะจำไม่ได้อะ <laughs> ยังไงเธอเป็นแม่ภาษาอะไรเนี่ย งั้นเดี๋ยวเรามาลองที่น้ำเย็นดูเทน้ำเย็นลงไป เย็นเจี๊ยบ ลูกจ๋ามามาวุบก็ไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะ จะร้อนหรือจะเย็นก็ดูขาดำ ลูกทำไมไม่ทากันแดดที่ขา <laughs> อ่าเหลืออีกอย่างที่เรายังไม่ได้ทำ นั่นก็คือ ให้ลูกน้อยนะคะ ดูดนมตัวตัวโอ้ลูกจ๋ามามาแม่ป้อนนมนะ จุ๊บจุ๊บโอ้ละเห เบื่อไม้คาดผมหนูมากเลยนะเนี่ย คุณแม่คะหนูอยากดื่มนมอีกค่ะ หนูหิวมากๆเลยตัวบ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 อ๋ออิ่มแล้วค่ะคุณแม่ มาลูกจ๋าปีปู ว้ายอุ้ยให้ลูกดื่มมากไปนะคะ ลูกอ้วกออกมาแล้วค่ะทุกคนเอื้อเอื้อเอื้อ <laughs> คือแบบว่าแกงลูกเวอร์โอ้มามาแม่เช็ดให้นะคะ นี่แน่นี่แน่คนสวยของแม่ เอาเป็นว่าลูกสาวคนนี้นะคะ ก็ไม่เปลี่ยนสีแต่ว่าสามารถอ้วกได้นั่นเองค่ะ เย่เย่เย่ คุณแม่คะอ้วกนี่คือความสามารถพิเศษเหรอคะ เอามามาเดี๋ยวเราเนี่ยมาแกะลูกคนที่สองกันค่ะเนโมโอมเพียงขอให้ไม่ซ้ำกันนะ คะน้าอยากรูดซิปมากเลยนะคะ แต่รูดทีไรแล้วมันขาดอะทุกคนเออเออเราจะต้องแบบวิจิตรบรรจงเนสนึงอุ้ยไข่เป็นสีเดิม อ่ะฉีกเลยละกันโมโหแล้ว ชุบทะดัม มันเหมือนลูกแรกเลยอะอย่าบอกนะว่าจะได้ลูกซ้ำกัน ใจคอไม่ดีแล้วนะเนี่ย โอมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอให้ได้ไม่ซ้ำกันค่ะ หวังว่าผงกับ glitter เนี่ยมันจะซ้ำกันได้ละกันเนาะ มาเปิดกัน
ใส่ผงเข้าไป เฮ้ยผงมันสีออกแบบสีชมพูชมพูอะ
หัวใจที่แตกสลายจงบอกข้าเถิด ฉันจะได้ลูกคนไหน เฮ้ย หมดสักที ขาดมาปาดลงไป ว้ายหกเหมือนเดิม เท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  ว้าว อันนี้น้ำออกเป็นสีชมพูค่ะ ให้น้ำมันไหลเข้าไปค่ะแบบนี้ ว้าว สวยมาก ทีนี้นะคะก็รอให้ bubble เขาปุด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 ขึ้นมา โอ้มาลึกกึกกึยมาลึกกึกกึยมาลึกกึกกึยเพียง bubble จงมา
Bubble อยู่ไหน Bubble ออกมาได้แล้ว
ทุกคนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว bubble มาแล้ว นี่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 ว้าว bubble มาแล้ว เดือดปุดปุดปุดเลยค่ะ ว้าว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 
ฉันยังต้องรออีกนานไหมต้องรอเธออีกนานไหมถึงจะได้เจอกับรักที่เธอเคยบอกฉัน
เปิดกันเลยดีกว่า เพราะน้องเขาเนี่ยเหมือนจะแบบอ่อนแรงเต็มทีแล้วนะคะช่วยดุ้ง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 ใจหายใจคว่ำมากๆเลยนะคะ นึกว่าจะได้ซ้ำกันค่ะ ลูกคนที่สองปุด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 คณะคลอดออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ดูหน้าตาของเขากัน เว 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 อู้นี่ไงถุงเจ้าปัญหาอยู่นี่นี่เอง มันยังแตกไม่หมดเลยค่ะทุกคน ดูดิ อุ้ยอุ้ยเหมือนถุงชาเลยนะ นี่ว้ายยุ่มยุ่มมาก และน้องคนนี้ก็มาพร้อมกับมงกุฎน้อยเฮ้ยน่ารักเขาคือเจ้าหญิง แล้วมีอะไรอีกอ๋อนี่ทะดัน และนี่คือแก้วสตาร์บัคนะคะ <laughs> ไม่ใช่ นี่คือขวดนมของลูกสาว วิชุดสีขาวเป็นลายหัวใจที่แตกสลายนะคะโอ้โหน่าสงสารจุงเบย แล้วก็ต้องมีเกิบค่ะเกิบ ก็จะมาในทีมสีขาวๆเงินเงินนะคะ มาลูกสาวคนที่สองใส่เสื้อผ้ากันนะคะ คนดีของแม่
ค่ะใส่ให้ลูกสาวเลย
อุ้ยน่ารัก ทะแด นเรียบร้อยแล้วค่ะ ลูกสาวคนที่สองของคะน้า น่ารักฝุดๆไปเลย และชื่อของเขาก็คือสวานสตาร์เราสามารถดูได้ตรงใบเลยนะคะ ว่าเขาเนี่ยมีความสามารถพิเศษอะไรอย่างสวานสตาร์เนี่ยก็จะสามารถเปลี่ยนสีได้ค่ะ เขาเนี่ยเป็นรูปหัวใจด้วยนะ และหัวใจก็คือ ultra rare ค่ะโอ้โหแบบหายากสุดๆเลย ส่วนพี่สาวของเขานั้นนะคะ ดาวสีเหลืองเป็นตัว rare ค่ะ วิบวิวมามาลูกจ้าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้แช่ในน้ำเย็นค่ะ เทน้ำเย็นลงไปเลย เย็นเจี๊ยบชื่นใจ ดูสิว่าเขาจะเปลี่ยนสีจริงหรือเปล่า จุ่มลงไปเลย ในน้ำเย็นค่ะ เปลี่ยนไหมเอ่ยหุยคะน้ารู้สึกว่าเขาจะมีอายแชโดว์ขึ้นมานะ นี่เห็นไหมเป็นรอยๆแบบนี้ค่ะ ลองมาแช่ในน้ำอุ่น เอาน้ำอุ่นบ้าง จุ่มลงไป อายแชโดว์มันจะจางลงนะคะ แปลว่ามันจะชัดมากๆในน้ำเย็นนั่นเอง โอ้โห ลูกสาวคนสวย นี่แน่จับลูกกดน้ำอ่ะลูกจ๋า ลูกกินน้ำเยอะๆไปเลยแม่จะได้ไม่ต้องป้อนนมนะ อุ้ย ลูกอย่า มันโป๊ะอย่าทำแบบนี้ ลูกคะน้าก็กินน้ำอิ่มแล้วนะคะ ไม่ต้องป้อนนมเลยค่ะ <laughs> ไหนลองพ่นสิปูดว้าย ลูกคนนี้ก็อ้วกได้เหมือนกันค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่อ้วกนะลูกนะ อายคนดูเขานะเนี่ย เราเป็นสาวเป็นนาง และลูกคนนี้ก็สามารถเปลี่ยนสีที่ตาแล้วก็อ้วกได้ค่ะ คลอดลูกคนสุดท้ายกันค่ะ เย้ ขอให้ไม่ซ้ำกับพี่ๆนะ มาจ้ะแกะกันเลย เออ เอยขอแงะเลยแล้วกันนะ รูดซิปยากเหลือเกิน อ๋อ คือไข่เขาเนี่ยก็เป็นสีเดียวกันหมดนะคะ ก็คือสีทอง ปืดไม่แน่ ชุบ เทใส่โลดโอ้ย อันนี้ผงสีม่วง นี่แน่มาแกะอันนี้กัน เฮ้ ออกสิ เย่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 ได้แล้วได้แล้ว มาเทน้ำกันค่ะ ชวิงว้าว น้ำสีม่วง เหมือนลูกแรกเลยนะคะ แล้วก็ทำการหมุน เอออ่าเข้าไปแล้ว ว้ายทุกคน bubble bubble เดือดปุดๆเลย นี่นะ bubble ของคะน้าหกหมดเบย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าลูกคนนี้ของคะน้าเนี่ยจะเป็นคนไหน แกเลยพร้อมๆว้าว ลูกสาวคนใหม่ ได้ลูกไม่ซ้ำกันนะคะ อ๋อ น้องคนนี้ผมเขาเป็น glitter นะคะ ตาสีม่วงสวยมากๆเลย นี่แน่ สวยจุงและคือลูกทุกคนเนี่ยจะต้องกางขาออกมาอย่างนี้หมดเลยนะ คือยิมนาสติกเวอร์ โอ้ อันนี้อะไรอ่ะ เหมือนผ้าพันคอเลยอ่ะ มันเป็นแบบ glitter สีขาวๆนะคะ อันนี้น่าจะเป็นขวดนม ขวดนมเป็นแบบ glitter สีน้ำตาลทองทอง แล้วก็มีกระโปรงสีทองวิงวิง แล้วก็มีอะไรเนี่ย อ๋อ เสื้อสีทอง แล้วก็รองเท้านะคะน่ารักมากๆเลย หมดแวว ปิ้ง เรียบร้อยแล้วค่ะ ลูกสาวคนสุดท้องของคะน้านะคะ น่ารักใช่ไหมล่ะ เขาก็ชื่อว่าฮอลลีวูดสตาร์ว้าวไฮโซเวอร์เลยนะคะ ดาราฮอลลีวูดเลยนะ และเขาก็เป็นรูปดาวสีเหลือง นั่นก็คือตัว rare นั่นเองค่ะคะน้าโชคดีมากๆเลยนะคะ ได้ตัว rare สองตัว แล้วก็ ultra rare อีกหนึ่งตัวค่ะ และจากที่ดูใบคอลเลกชันนะคะ น้องคนนี้เนี่ยไม่เปลี่ยนสีค่ะ แต่สามารถอะทำอะไรได้ เดี๋ยวมาลองดูกันค่ะ คะน้าก็จะใช้น้ำปกติเลยนะคะ น้ำอุณหภูมิทั่วไปเลย มามาลูกจ๋า มาดื่มนมกันนะ จวบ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 เอามาดูว่าลูกสาวคนนี้ทำอะไรได้นะคะ บีบ เอาไม่เห็นออกอ่ะ <laughs> ไม่ออกเลยอ่ะ ออกข้างเดียว โอ้สองข้างแล้วแง่แง่คุณแม่ค่ะ ลูกเสียใจที่คุณแม่ มีลูกตั้งสามคนทำไมไม่มีหนูคนเดียวเลยคะ โอ้ไม่ต้องร้องนะคนเก่ง แม่รักลูกทุกคนเท่ากันแหละนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บเย้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ และนี่ก็คือ LOL Surprise Bubble Surprise ทั้ง สาม ลูกที่คะน้าแกะในวันนี้ค่ะ คะน้าก็ได้ลูกสาว สาม คนที่ไม่ซ้ำกันเลยนะ ทุกคนค่ะ ลูก สาม คนนี้ของคะน้าเนี่ยคนไหนน่ารักที่สุดมาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้คะน้าด้วยนะคะ รักนะ รักที่สุดในโลกเลย บ๊ายบายทุกคน จุ๊บจุ๊บจุ๊บ บ๊ายบายค่ะทุกคน
My headspace been weaker, it's been waiting for the right day. Like the right day ever comes, now it's Friday, and nothing's changed.
Mistakes that everyone is making, but I can't change. I'm stuck in reverse like an old Benz. Forgot to tap it up. Now I long for another day where things fall into place.